วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาแชร์เมนูนมสดคาราเมลน้ำผึ้งบุกบราวชูก้าปั่นนั่นเองค่ะ
อร่อยกำลังดีมันไม่หวานมาก
หน่อยต้องบอกว่าสูตรนี้นะคะหวานกำลังพอดีค่ะวิอร่อย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยเนาะพี่เล็กเนาะ
จ้าร้อนมากเลยอากาศ
อืม ใช่เราก็เลยมาคิดหาค่ะว่าจะเอาเมนูอะไรดีค่ะ วันนี้นะคะหน่อยก็จะมาแชร์เมนูนมสดคาราเมลน้ำผึ้งบุกบราวชูก้าปั่นนั่นเองค่ะหน่อยก็จะทำแบบสลับกันนะคะ เป็นนมสดคาราเมลด้วยค่ะหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็นมสดน้ำผึ้งค่ะนะคะ หน่อยก็จะมาแชร์แบบเหมือนกับได้สองเมนูนะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ หน่อยก็จะใส่วัตถุดิบนะคะ แบบเต็มคาราเบลไปเลยค่ะนะคะ มีอะไรคือใส่ไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้ค่ะหน่อยมีอะไรบ้างนะคะเนาะอย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องมีนะคะตัวนี้ค่ะนมสดค่ะ หน่อยเลือกใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ M and Me นะคะ หรือว่าพวก M Milk Meiji หรือเราชอบแบบไหนนะคะ เราซื้อแบบนั้นมาเลยเนาะต่อไปนะคะก็คือน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งนะคะ หน่อยต้องบอกว่าเอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เอาที่เราใช้ได้เลยนะ ตัวนี้ค่ะ ผงปั่นค่ะ ผงปั่นช่วยในเรื่องของอะไร ช่วยให้เวลาที่เราปั่นเนี่ยค่ะ เขาไม่แยกชั้นกันนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือซอสคาราเมลค่ะหน่อยเลือกใช้เป็นซอสคาราเมลนะคะ เพื่อให้เขามีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าหน่อยแบ่งการใช้งานมาใส่ขวดเล็กๆแบบนี้นะคะเอ่อเพื่อให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นบุกค่ะ หน่อยก็จะแบ่งการใช้งานมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบุกนะคะ แบ่งใส่กระปุกไว้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ตัวนี้เลย Flavor Max ค่ะนะคะ ตัวนี้เคล็ดลับความอร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำเครื่องดื่มอยู่แล้วอยากให้เครื่องดื่มของเรานะคะ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนผสมวันนี้นะคะ หรือว่าวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ หน่อยก็เลยหยิบโกยมาทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อที่จะมาทำให้เมนูของวันนี้ของเรานะคะ ออกมาสดชื่นให้ตามคำขอเลยค่ะ เราก็จะนำมาปั่นด้วยนะคะ ให้เหมาะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะอ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ หน่อยก็จะแชร์เป็นสูตร สิบหก ออนเนาะ ก็จะทำเป็นนมสดคาราเมลนะคะ แล้วก็นมสดน้ำผึ้งนะคะ สลับกันนะคะ ในสูตรแก้ว สิบหก ออนค่ะ จะทำเป็น สอง เมนูนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็เอาตัวนมสดนะคะ ตวงก่อนค่ะ หน่อยจะใช้นมสดแค่ประมาณสี่ออนแค่นั้นนะคะ เลยได้นิดหน่อย ถ้าเกิดว่าใครชอบนมสดนะคะ หน่อยแนะนำว่าให้เลยขึ้นไปอีกได้นะคะเนาะ นมสดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหน่อยจะแชร์เป็นคาราเมลก่อนก็แล้วกันนะคะ หน่อยจะใช้คาราเมลอยู่ที่เอ่อหนึ่งออนนะคะหนึ่งออนค่ะ ปุ๊บใส่ลงไปเลย ทีนี้ค่ะ พอมาในรูปแบบของนมสดนะคะ เราก็จะไม่ใช้น้ำเชื่อมนะคะ เป็นตัวเอ่อเพิ่มความหวานนะ แต่ว่าหน่อยจะใช้เป็นนมผสมนะคะ นมผสมก็คืออะไร ก็คือนมข้นหวานสองกระป๋องค่ะ นมข้นจืดหนึ่งกระป๋องค่ะ หน่อยก็ผสมรวมกันมาแล้วอยู่ในขวดนี้นะคะ เนาะ หน่อยจะใช้นมผสมอยู่ที่หนึ่งออนค่ะ หนึ่งออน ใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบความหวานนะคะ แนะนำว่าให้ลดหรือว่าเพิ่มตัวนมผสมนะคะ คนๆให้เข้ากัน เออ สีเป็นคาราเมลเลย ต้องบอกว่าสูตรนี้ค่ะ หอมคาราเมลมาก อ่ะ คนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาโถปั่นเรามาได้เลย ชึบ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลย อย่าลืมผงปั่นนะคะ ช่วยให้เราดื่มได้หมดแก้วแล้วก็ smooth นะคะ ปึ๊บ หนึ่งช้อนค่ะ ไม่ต้องพูนนะคะ แล้วก็ Flavor Max ค่ะ เคล็ดลับความอร่อย เราจะใส่ไปพอประมาณนะคะ ประมาณสัก สิบมิลลิลิตร ก็พอค่ะนะคะ เราใส่เยอะเกินไปเขาจะมีความเป็นวานิลาวานิลานะคะ หน่อยก็ใส่ไปแค่นี้ค่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ อ่ะ หน่อยจะขอหนึ่งแก้วกับอีกนิดนึงนะคะ พูนๆหน่อยเนาะ กินแล้วจะได้แบบคลายร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาปั่นได้เลยค่ะ อ่า ตั้งระดับความปั่นได้นะคะ เนาะ อันนี้เราก็ตั้งประมาณสักกลางๆก็พอค่ะ แล้วก็กดปั่นหรือกดสะดุ้งก่อนก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็ปั่นได้เลยค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เราก็มาตักบุกของเราค่ะ ใส่ลงไปในแก้วได้เลย ใครชอบเยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ หน่อยจะใส่ไปประมาณสักสองช้อนค่ะ ไม่ต้องพูนมากนะคะ เอาแบบพอได้หนุบหนับ ต้องบอกว่ากลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะเทลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตกแต่งแก้วรอบๆก่อนนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ หน่อยแนะนำว่าให้หาขวดบีบมานะ หน่อยจะใส่มันนิดเดียวนะคะ ประมาณครึ่งออนค่ะ แล้วก็ทำการตักเขาเข้ามานะคะ ที่จริงแล้วมันเหมาะสำหรับการใส่ขวดบีบนะ หน่อยจะละเลงเข้าไป รอบๆแก้วแบบนี้นะคะ ใส่ไปพอประมาณเสร็จปุ๊บค่ะ เราก็มาตักตัว นมสดคาราเมลของเราค่ะ ลงไปในแก้วได้เลยนะคะ จริงๆแล้วแก้วนี้เนี่ยต้นทุนสูงอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำไปขายอะค่ะ ต้องบวก เยอะๆนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่ามันเป็นเมนูที่สร้างรายได้ได้นะ เพราะว่ามันน่าทานมาก อ่า นะคะ อ่ะทีนี้ค่ะเรา ราดลงไปรอบแก้วแล้วเราก็มาเพิ่มนะคะ ด้านบนนะคะ ให้ดูแบบน่าทานขึ้นไปอีกค่ะ นะคะ แบบนี้ได้เลยอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปึ๊บ แก้วแรกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มแก้วที่สองกันค่ะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกหนึ่งเมนูนะคะ อีกหนึ่งเมนูค่ะ หน่อยจะเปลี่ยนจากนมสดคาราเมลนะคะ เป็นนมสดน้ำผึ้งปั่นนั่นเองค่ะ แต่ว่าเราจะมาราดคาราเมลรอบๆนะคะ สลับกันเนาะ มันก็จะได้แบบเหมือนสองเมนูเลยค่ะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาทำอีกแก้วนึงเลย เหมือนเดิมเลยค่ะ หน่อยก็จะใช้นมสดนะคะที่สี่ออนซ์ค่ะ นมสดสี่ออนซ์ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งค่ะ หน่อยก็จะใส่มาที่หนึ่งออนซ์นะคะ ชิป
แบบสดชื่นไปเลยนะชุ่มคอเลย
ใช่ ก็จะให้ feel ต่างกันนะคะ ตัวนี้ก็จะ feel แบบเหมือนน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ทีนี้ค่ะ มาเพิ่มความหวานนะคะ ที่นมผสมค่ะ นมผสมก็จะใส่มาหนึ่งออนซ์ค่ะ ตึ๊บ นี่เลย ใส่ลงไปเลย ต้องบอกว่าต้องคนก่อนนะคะ เพราะว่าความแบบน้ำผึ้งค่ะ ความคาราเมลนะคะ ค่อนข้างเหนียวค่ะ เดี๋ยวพอมันไปโดนน้ำแข็งในนี้นะคะ เดี๋ยวเอ่อจะทำให้แบบน้ำผึ้งหรือว่าคาราเมลค่ะ จับตัวเป็นก้อนได้หน่อย ก็เลยเลือกที่จะผสมในนี้ก่อนนะคะ หนึ่งเปลาะค่ะ แล้วก็ไปช่วยให้เขาปั่นเข้ากันแบบได้ดีนะคะ อีกหนึ่งเปลาะ อ่า สีเขาจะมีความแบบอ่อนกว่าตัวคาราเมลนิดหนึ่งนะคะ ออกแนวสีน้ำผึ้งน้ำผึ้งของเขาเลยค่ะ มีความเป็นน้ำตาลอ่อนๆ ชื้อ นะคะ หน่อยก็จะใส่ผงปั่นค่ะ หนึ่งช้อนเหมือนกันเลย ตึ๊บ เคล็ดลับความอร่อยค่ะ Flavor Max นะคะ ใส่มาที่ สิบมิลลิลิตร ปึ๊บ ช่วยชูรสชาติ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำแข็งค่ะ หนึ่งแก้วกับอีกนิดหนึ่งนะคะ พร้อมปั่นค่ะ สะดุ้งก่อน ปุ๊บ ปั่นเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตักบุกใส่แก้วกันก่อนค่ะ นะคะ หน่อยก็จะใช้สองช้อนเหมือนเดิมนะคะ พี่เล็กบอกว่าต้องการเยอะๆค่ะ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเพิ่มไปอีกสักหนึ่งช้อนนะคะ
เดี๋ยวท็อปท็อปหน้าสักหนึ่งก็ได้นะสวยๆท็อปหน้า
อ่ะ top หน้าอ่ะ top หน้า โอเคได้นะคะ เนาะ พี่เล็กต้องการให้ top หน้าค่ะ อ่ะ เราก็จะเป็นไว้นะคะ ไป top ด้านบนได้นะคะ ทีนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไป top ด้วยบุกด้านบนนะคะ เราขอมาตกแต่งแก้วค่ะ รอบๆนะคะ ด้วยคาราเมลของเราก่อนค่ะ อ่า อีกแก้วหนึ่งตกแต่งแก้วโดยน้ำผึ้ง อ่ะ อันนี้ตกแต่งแก้วโดยคาราเมลค่ะ เราก็เทลงไปได้เลย โอ้โห ต้องบอกว่าเนียนมากๆเลยอะ น่าทานมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะ top เอ่อ ตัวไข่ เอ่อ ตัวบุกนะคะ ไว้ด้านบนเนาะ เราก็จะเว้นที่ไว้นิดนึงนะคะ ไว้ให้บุกเขาอยู่หน่อยนะคะ ขอบุกสักหน่อย ด้านบน เอาพอประมาณ เราทำทานเองก็ใส่เยอะได้นะคะ ปุ๊บ ว้าว น่าทานมากเลยอะ่ะ แก้วนี้แก้วละแปดสิบก็ยอมซื้อนะ น่าทานอะ่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นมสดคาราเมล น้ำผึ้ง บุกบราวชูก้าปั่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นนมสดน้ำผึ้งคาราเมล บุกบราวชูก้าปั่นนั่นเองค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติของเขานะคะจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะให้พี่เล็กมาลองชิมด้วยนะคะ ว่าของเขามีรสชาติยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าจะอร่อยแบบไหน คนทำไม่ได้ชิม คนชิมไม่ได้ทำอ่าลองแก้วนี้ก่อนแล้วกันนี่ใส่เข้าไป อืม ละมุนเลย อร่อย กลมกล่อมดี
หวานไปไหมคะ
สำหรับ สำหรับพี่เล็กนะ อร่อยกำลังดีมันไม่หวานมาก แต่ว่าถ้าใครชอบหวานน้อยๆก็ลดนมลงได้นมผสม ถ้าใครชอบหวานมากก็เพิ่มขึ้นแต่สำหรับเล็กกำลังดีอ่ะ
โอเค
อืมหก
เมนูต่อไป นมน้ำผึ้งคาราเมล
อ่า ดูซินมน้ำผึ้งคาราเมล
อ่ะ
จะอร่อย แบบไหน
คนทำสวยยังไงก็อร่อย
อืม หอมมากเลยหอม หอมคาราเมลอะอร่อย
อืม
อืม
เป็นไงบ้างคะให้ผ่านไหม
ให้ผ่านเลยร้อยหนึ่งให้เก้าสิบเก้าจุดเก้าเลยอร่อยมากอันนี้เป็นเมนูเสริมที่ร้านได้เลยอร่อยมากเลยทุกคนอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองให้หน่อยมาชิมดูบ้างอ่ะว่าจะชอบเหมือนป้าเล็กชอบไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็มาลองชิมนะคะ เราต้องชิมค่ะเพราะว่าไม่รู้พี่เล็กขี้โม้หรือเปล่านะคะเนาะ
ไม่โม้
<laughs> โอเคเดี๋ยวหน่อยก็จะมาเริ่มที่นมสดคาราเมลก่อนนะคะเนาะ อืม วิต้องบอกว่านมสดคาราเมลอ่ะเป็นอะไรที่ ไม่หวานมากเกินเกินไปนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคาราเมลเนี่ยค่ะ เขาจะมีความแบบหอมรอบๆนะคะเป็นน้ำผึ้งค่ะเพราะว่าเราราดซอสน้ำเอ่อเราราดน้ำผึ้งนะคะไว้รอบๆนะคะแล้วตอนนี้ค่ะน้ำผึ้งมันเริ่มเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วยนะคะหอมมากๆเลยแล้วก็บุกนะคะไม่เหนียวเลยค่ะมีความกรุบๆหนุบหนับนะคะโหเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากเลยค่ะ หน่อยต้องบอกว่าสูตรนี้นะคะหวานกำลังพอดีค่ะวิอร่อย
อร่อยแปดสิบก็ยอมจ่ายเนี่ยป้าเล็กพี่เล็กซื้อ
อืม พี่เล็กบอกว่าแก้วนี้แปดสิบก็ยอมจ่ายนะ
เดี๋ยวต่อไป
อืม แก้วต่อไปค่ะนมน้ำผึ้งนะคะราดด้วยคาราเมลรอบๆเนาะ อืม นึกถึงนมน้ำผึ้งอะค่ะนมที่เขาแบบมาในรูปแบบกล่องนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะมีความ smooth มากกว่าค่ะมีความหอมฟุ้งน้ำผึ้งนะคะขึ้นด้านบนเลยค่ะแล้วก็พอกลืนไปปุ๊บเนี่ยค่ะมีความตบท้ายด้วยคาราเมลนะคะเนาะเพราะว่าราดคาราเมลแล้วก็ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะทานให้เจอบุกหน่อยว่าเขามีส่วนผสมแบบไหนบ้าง อืม ไม่รู้จะพูดยังไงดีเลยว่าละมุนมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไปลองทำดูแล้วนะคะถ้าเกิดว่าได้ผลยังไงนะคะลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะเอาสูตรนี้ค่ะไปเป็นสูตรของหน้าร้านได้เลยนะหน่อยการันตีนะคะพี่เล็กก็การันตีนะคะว่าอร่อยมากๆเลยนะคะอยากรู้เมนูอะไรหรือว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะยังไงหน่อยก็ขอฝากสองเมนูนี้ไว้ด้วยนะคะลองไปทำกันดูค่ะแล้วเราลองมาแชร์กันดูนะคะว่าเราได้ผลยังไงบ้างเนาะ
เอาไว้เป็นเมนูต้อนรับสงกรานต์
อ๋อพี่เล็กบอกว่าเอาไว้เป็นเมนูต้อนรับสงกรานต์นะคะเนาะโอเคเลยค่ะหน่อยก็ว่ามันเหมาะมากๆเลยนะคะสงกรานต์นี้แบบมันร้อนมากๆเลยนะคะเก็บไว้แบบแชร์แล้วก็ทำกินเองที่บ้านทำดื่มเองที่บ้านยังได้เลยนะคะหรือว่าทำให้แบบญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเด็กๆนะคะโหเหมาะมากๆเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะทั้งสองเมนูเลยค่ะเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหน่อยก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยค่ะสำหรับวันนี้หน่อยก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอตัวไปดื่มต่อค่ะอร่อยค่ะติดใจค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ